สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ เราก็มาอัดวิดีโอกันที่สวนสัตว์ที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับ
ค่ะ
มี สมาชิกในแฟนเพจสถาบันYellowการบัญชีเนี่ยเข้ามาถามเรื่อง ธุรกิจสวนสัตว์
ค่ะ
คือน่าน่าจะเรียนหนังสืออยู่เนี่ยแล้วก็ไปเจอ case study มาว่า เป็นธุรกิจให้บริการนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับสวนสัตว์เนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เลยมาถามว่าสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ย เราซึ่งเป็นนักบัญชีเนี่ยนะครับซึ่งทำบัญชีให้กับสวนสัตว์เนี่ยเราจะ ลงบันทึกบัญชีสัตว์นั้นอย่างไร
ค่ะ
อย่างเช่นในเนี้ยมีสิงโตอยู่เนี่ยนะครับ สิงโตอยู่ในสวนสัตว์เนี่ยเวลาที่กิจการสวนสัตว์ซื้อมา ก็ต้องซื้อมาราคาแพงเลย แล้วก็พอซื้อมาแล้วเนี่ยจะต้องลงในสมุดบัญชีไหม แล้วเวลาลงในสมุดบัญชีเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงกับตัวเลขที่เป็นมูลค่าของสัตว์ที่ซื้อมานะครับ
อืม ค่ะ
คุณเจี๊ยบคิดว่ายังไงฮะสัตว์ที่เอามาใช้ในธุรกิจให้บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือสวนสัตว์เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเราได้มันมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกับมัน
ก็มันถือว่าเป็น ทรัพย์สินของบริษัทนะคะ
ใช่
เมื่อถือว่าเป็นทรัพย์สินของบริษัทแล้วมีอายุการใช้งานมากกว่าปี นะคะ ก็ ก็คือจะต้องคิดค่าเสื่อมราคา
อืม
ค่ะ
ก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาก็เหมือนกับรถยนต์เครื่องจักร อาคารเหมือนเหมือนกันเนี่ยฮะ
ค่ะ
เพียงแค่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเท่านั้นเอง
อืม
แต่โดยอายุของมันแล้วเนี่ยมีอายุมากกว่าหนึ่งปีก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคามันนะครับ
ค่ะ
ทางบัญชีก็จะคิดเท่าไหร่ก็ได้ในทางภาษีก็ต้องเป็นไปตาม
อืม
ประมวลรัษฎากร
ค่ะ
ซึ่ง ตัวอย่างของสิงโตนี่มันน่าจะมีอายุหลายปีอยู่นะ
อืม <chuckles>
<laughs> มีอายุหลายปีอยู่ดังนั้น ตอนแรกที่เราได้มันมาจากการซื้อสิงโตเนี่ยฮะเงินที่เราจ่ายไปเพื่อให้สิงโตนั้น มาอยู่ในสวนสัตว์แล้วมีสภาพพร้อมให้บริการก็คือโชว์นักท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ก็จะ เอามารวมๆกันเป็นต้นทุนของสิงโต
อืม
แล้วสิงโตนั้นก็จะโชว์อยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน
ค่ะ
ด้วยมูลค่าต้นทุนในการได้สิงโตนั้นมา
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อใช้งานมันแล้วเนี่ยก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาด้วย
<chuckles>
ดังนั้นเนี่ยนะฮะคือขั้นตอนขั้นตอนแรกได้มาขั้นตอนที่สองก็คือใช้งานมัน
ค่ะ
ขั้นตอนก่อนที่ได้มาเนี่ยทุกอย่างที่จ่ายเงินไปเพื่อให้ได้มันมาและพร้อมใช้งานเนี่ยถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์
อือฮึ
ส่วนเมื่อมันพร้อมใช้งานแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคาจากราคาต้นทุน ที่เคยได้มา
ค่ะ อือฮึ ก็รวมๆกันมาเป็นต้นทุนก้อนหนึ่งแล้วก็เริ่มคิดค่าเสื่อมราคามันซะ
ครับ
ค่ะ
ผมถามเพิ่มเติม กรณีที่เป็นสัตว์เนี่ยเราก็พอจะรู้ไอเดียแล้วว่าก็ต้อง คำนวณราคาทุนแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถามว่าแล้วพวกต้นไม้ล่ะต้นไม้ที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย ใช้หลักการเดียวกับพวกสัตว์ไหมฮะ
หลักการเดียวกันค่ะ
ใช้หลักการเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือคิดค่าเสื่อมราคาเหมือนกัน
อือฮึ
อืม
คิดค่าเสื่อมราคาเหมือนกัน
ครับ ก็ คุณเจี๊ยบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีงั้นก็จบรายการอาจารย์มานพพบปัญหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ รถมาแล้วไง